พระวจนะของพระองค์เป็นโคมสำหรับเท้าของข้าพระองค์ และเป็นความสว่างแก่มรรคาของข้าพระองค์ พันธกิจบ้านพระคุณอุปถัมภ์คริสตจักรที่หนึ่งเวียงพร้าว เลขที่สองศูนย์หกหมู่หนึ่งตำบลเวียงอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ ขอเชิญคุณผู้ฟังติดตามรับฟังรายการ พระคำนำชีวิต โดยจะนำเสนอบทความหนุนใจและข้อคิดจากหนังสือพลังประจำวัน วันนี้เสนอเรื่อง สำเร็จแล้ว สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับ รายการบทภาวนาธรรม พระคำนำชีวิต ได้กลับมาพบกับคุณผู้ฟังอีกเช่นเคยนะครับ พระวจนะธรรมของพระเจ้าที่เราจะนำมาศึกษาร่วมกันในวันนี้ผมจะขอนำมาอ่านให้คุณผู้ฟังฟังในตอนนี้เลยนะครับ อยู่ในพระธรรมวิวรณ์บทที่สิบหกข้อสิบสองถึงข้อที่ยี่สิบเอ็ด พระธรรมวิวรณ์บทที่สิบหก ข้อสิบสองถึงข้อยี่สิบเอ็ด มีเนื้อความดังต่อไปนี้ครับ ทูตสวรรค์องค์ที่หกเทชามของตนลงไปที่แม่น้ำใหญ่ คือแม่น้ำยูเฟรติส ทำให้น้ำในแม่น้ำนั้นแห้ง เพื่อเตรียมทางไว้สำหรับบรรดากษัตริย์ที่มาจากทิศตะวันออก และข้าพเจ้าเห็นวิญญาณโสโครกสามดวง รูปร่างเหมือนอย่างกบ ออกจากปากพญานาค จากปากสัตว์ร้าย และจากปากผู้เผยพระวจนะเท็จ เพราะว่าวิญญาณเหล่านี้เป็นผีที่ทำหมายสำคัญ พวกมันออกไปหากษัตริย์ทั้งหลายทั่วโลก เพื่อรวบรวมกษัตริย์เหล่านั้นไปทำสงครามในวันยิ่งใหญ่ของพระเจ้าผู้ทรงฤทธานุภาพสูงสุด นี่แน่ะ เรากำลังมาเหมือนอย่างขโมย คนที่ตื่นอยู่และรักษาเสื้อผ้าของตนไว้ก็เป็นสุข เพราะว่าเขาไม่ต้องเดินเปลือยกายให้คนทั้งหลายเห็นสภาพอันน่าอับอาย และวิญญาณทั้งสามได้รวบรวมกษัตริย์ทั้งหลายไปยังสถานที่หนึ่ง ซึ่งเรียกตามภาษาฮิบรูว่าอามาเกดโดน ทูตสวรรค์องค์ที่เจ็ดเทชามของตนลงไปในอากาศ แล้วมีพระสุรเสียงดังออกมาจากพระที่นั่งในพระวิหารนั้นว่า สำเร็จแล้ว และเกิดฟ้าแลบเสียงครืนครืนและฟ้าร้อง แล้วเกิดแผ่นดินไหวรุนแรง ซึ่งตั้งแต่มนุษย์เกิดขึ้นมาบนแผ่นดินโลก ไม่เคยเกิดแผ่นดินไหวรุนแรงน่ากลัวอย่างนั้นเลย มหานครนั้นก็แยกออกเป็นสามส่วน และเมืองทั้งหลายของนานาประชาชาติก็พังทลายลง และพระเจ้าทรงจดจำมหานครบาบิโลน พระองค์ทรงให้ถ้วยเหล้าองุ่นแห่งพระพิโรธรุนแรงของพระองค์แก่นครนั้น แล้วเกาะทั้งหมดก็หายไป และภูเขาทั้งหมดก็ไม่มีใครหาเจอ และลูกเห็บใหญ่ก็ตกจากฟ้าลงมาบนตัวคนทั้งหลาย แต่ละก้อนหนักประมาณห้าสิบกิโลกรัม คนทั้งหลายจึงสาปแช่งพระเจ้า เนื่องด้วยภัยพิบัติที่เกิดจากลูกเห็บนั้น เพราะภัยพิบัตินั้นรุนแรงมาก จบพระธรรมวิวรณ์บทที่สิบหก ข้อสิบสอง ถึงข้อที่ยี่สิบเอ็ด คุณผู้ฟังครับมีผู้เชี่ยวชาญพระคัมภีร์ท่านหนึ่งได้เรียกภัยพิบัติจากชามที่ห้าถึงชามที่เจ็ดนี้ว่าเป็นภัยพิบัติทางการเมืองนะครับ คำกล่าวนี้ก็เหมาะสมเหมือนกันเนื่องจากว่าภัยพิบัติเหล่านี้เกี่ยวข้องกับอาณาจักรของสัตว์ร้าย การทำสงครามครั้งใหญ่ มหานครบาบิโลนถูกทำลาย เมืองทั้งหลายของบรรดาประชาชาติก็พังทลาย แต่เนื้อหาหลักของการเทชามที่ห้าถึงชามที่เจ็ดนั้น ชี้ให้เราเห็นว่ามนุษย์มีความผูกพันต่ออาณาจักรโลกเป็นอย่างมาก ไม่ว่าการพิพากษาจะรุนแรงเพียงใด ประชากรทั้งหลายของอาณาจักรก็ยังไม่ยอมกลับใจ แต่กลับสาปแช่งพระเจ้าผู้กระทำการพิพากษาอย่างเที่ยงธรรม ชามที่ห้าภัยพิบัติต่อสัตว์ร้าย ภัยจากการเทชามที่ห้านั้นเป็นการเทชามลงบนบัลลังก์ของสัตว์ร้าย ถึงแม้สัตว์ร้ายจะได้รับบัลลังก์นี้มาจากพญานาค แต่ภัยนี้แสดงให้เห็นว่าสิทธิอำนาจของพญานาคที่ให้กับสัตว์ร้ายมีจำกัดและอยู่ภายใต้การทรงอนุญาตของพระเจ้า ดังที่เห็นนั้นก็คือการเทชามที่ห้านั้นส่งผลให้อาณาจักรของสัตว์ร้ายมืดไป และนำสู่ความทุกข์ของคนในอาณาจักร พวกของมันก็กัดลิ้นของตนด้วยความเจ็บปวด น่าคิดว่าความมืดของอาณาจักรนี้นำสู่ความทุกข์ทรมานต่อคนในอาณาจักรเป็นอย่างมาก ส่งผลให้พวกเขากัดลิ้นของตนและทุกข์ทรมานเป็นอย่างมาก การที่อาณาจักรมืดไปอาจจะไม่ได้หมายถึงการไม่มีแสงสว่าง แต่ความมืดในที่นี้น่าจะมีความหมายเชิงสัญลักษณ์ว่าอาณาจักรได้ตกต่ำลงเสื่อมลงหรืออาณาจักรที่พวกเขารักและหลงไหลนี้ได้ดับสูญสิ้นลง เป็นสิ่งที่ยากที่พวกเขาจะยอมรับได้ แต่ผลจากการที่พวกเขารับเอาความเจ็บปวดและแผลตามตัวไม่ได้ทำให้พวกเขากลับใจแต่กลับตอบสนองด้วยการสาปแช่งพระเจ้าแห่งฟ้าสวรรค์แต่ไม่ยอมกลับใจจากการประพฤติของตน นี่เป็นอีกครั้งหนึ่งที่เราเห็นว่าพวกเขามีโอกาสในการจะแก้ไขและกลับใจใหม่กับพระเจ้าแต่กลับปฏิเสธโอกาสนี้เสียอย่างสิ้นเชิง ประชาชนไม่สำนึกในความผิดของตนเอง ไม่ได้อยากแก้ไขปัญหาแม้ทนทุกข์ทรมานอย่างมาก ไม่เกรงกลัวพระเจ้าผู้กำลังพิโรธและลงโทษพวกเขาอยู่ พวกเขาทำผิดซ้อนผิดด้วยการสาปแช่งพระเจ้าอีกครั้งหนึ่ง ชามที่หกภัยพิบัติจากสงคราม ภัยจากชามที่หกและเจ็ดนั้นมีรายละเอียดมากเป็นพิเศษซึ่งเน้นไปที่การทำลายอาณาจักรบาบิโลนหรือโรมัน ชามที่หก เปิดเผยการรวบรวมกษัตริย์ทั้งหลายเข้าร่วมสงครามครั้งใหญ่ ภัยจากสงครามนี้เป็นสงครามใหญ่ที่มีการรวบรวมกษัตริย์ทั้งหลายทั้งกษัตริย์จากทางตะวันออกและกษัตริย์ทั้งทั่วโลก อีกทั้งมีการจัดเตรียมจากพระเจ้าที่ทำให้แม่น้ำใหญ่แห้งไปและมีการรวบรวมกษัตริย์จากฝ่ายของมารร้ายเพื่อเข้าสู่สงครามที่ชื่อว่าอามาเกดโดนแต่เป้าหมายสำคัญของเรื่องนี้คือการเรียกร้องให้บรรดาผู้เชื่อทั้งหลายนั้นเตรียมพร้อมและรักษาชีวิตโดยมีรายละเอียดดังนี้นะครับ แม่น้ำใหญ่แห้งไปเพื่อเตรียมกษัตริย์ภาคตะวันออก สงครามนี้เริ่มต้นจากพระเจ้าอนุญาตให้แม่น้ำใหญ่ในที่นี้คือแม่น้ำยูเฟรติสแห้งไป เพื่อเป็นการเตรียมทางไว้สำหรับบรรดากษัตริย์ที่มาจากทางตะวันออก และเป็นที่เข้าใจว่ากษัตริย์เหล่านี้มาจากอาณาจักรปาเทียทางภาคตะวันออกผู้เป็นภัยคุกคามของอาณาจักรโรมันโดยตลอด การที่แม่น้ำยูเฟรติสแห้งนั้นจึงเป็นการเปิดทางให้กองทัพจากฝั่งตะวันออกให้มารุกรานแผ่นดินที่อาณาจักรโรมันได้สะดวก แต่พระธรรมตอนนี้ก็ไม่ได้บอกชัดเจนว่ากษัตริย์จากทางตะวันออกนี้มาทำสงครามกับอาณาจักรโรมหรือสัตว์ร้ายหรือมาเป็นแนวร่วมกับกองทัพโรมนะครับ ในอดีตเราเคยเห็นพระเจ้าทำให้ทะเลแดงแห้งเพื่อช่วยให้อิสราเอลหนีจากกองทัพของฟาโรห์แห่งอียิปต์แต่ตอนนี้พระเจ้าทำให้แม่น้ำใหญ่แห้งก็เพื่อเตรียมทางให้เกิดสงครามได้ด้วยเช่นกัน พระเจ้าใช้แผ่นดินโลกเป็นทั้งอุปสรรคขัดขวางศัตรูหรือเป็นอุปกรณ์ในการทำลายล้างได้เช่นกัน และสงครามใหญ่ครั้งนี้อยู่ในพระหัตถ์ของพระเจ้า คุณผู้ฟังครับและวิญญาณโสโครกได้เตรียมกษัตริย์ทั่วโลกจะเห็นว่า มีกษัตริย์อีกกลุ่มหนึ่งที่รวบรวมมานั่นก็คือกษัตริย์ทั้งหลายทั่วโลก หมายถึงบรรดากษัตริย์หรือบรรดาผู้นำของอาณาจักรต่างๆที่มาสวามิภักดิ์ให้กับสัตว์ร้าย พวกเขาถูกล่อลวงโดยวิญญาณโสโครกสามดวงรูปร่างเหมือนอย่างกบที่ออกมาจากปากของพญานาคนะครับจากปากของสัตว์ร้ายและจากปากผู้เผยพระวจนะเท็จ วิญญาณที่เหมือนกบเหล่านี้เป็นสัญลักษณ์ของวิญญาณชั่วที่ได้อ้างอิงจากภัยพิบัติจากกบในประเทศอียิปต์และมีบทบาทสำคัญในการล่อลวงคนทั้งหลายผ่านการทำหมายสำคัญ เพื่อรวบรวมกษัตริย์ทั้งหลายให้เข้าสู่สงคราม ด้านหนึ่งกษัตริย์จากทางตะวันออกได้รับการเตรียมทางจากพระเจ้า อีกด้านหนึ่งกษัตริย์ทั้งหลายจากทั่วโลกได้รับการล่อลวงจากวิญญาณโสโครกและฝ่ายของมารร้ายแต่ทุกสิ่งเหล่านี้ล้วนแล้วแต่อยู่ในพระหัตถ์ของพระเจ้าแม้การล่อลวงของวิญญาณชั่วร้ายก็ตามนะครับ และเรื่องของสงครามอามาเกดโดนสงครามครั้งใหญ่ครั้งนี้เกิดขึ้นในสถานที่ที่เรียกตามชื่อภาษาฮิบรูว่าอามาเกดโดนซึ่งเป็นที่ราบอยู่ทางตอนเหนือของอิสราเอลนะครับเป็นเมืองโบราณโดยสถานที่ตั้งเป็นจุดยุทธศาสตร์ของการทำสงครามพระคัมภีร์ได้อ้างอิงถึงการรบที่เกิดขึ้นที่สถานที่แห่งนี้หลายครั้งด้วยกันนะครับอามาเกดโดนกลายเป็นสถานที่เชิงสัญลักษณ์แห่งการสงคราม และตอนนี้เป็นสัญลักษณ์ของสงครามครั้งใหญ่หรือสงครามสุดท้าย สิ่งสำคัญของเรื่องนี้ก็คืออามาเกดโดนเป็นภาษาเชิงสัญลักษณ์ไม่ได้เน้นสถานที่ในอิสราเอลว่าจะเกิดสงครามใหญ่ ไม่ใช่คำทำนายถึงวันสิ้นโลกหรือสงครามโลกครั้งใด และก็ไม่ได้เล็งถึงกองทัพมหึมาจากตะวันออกกลางหรือจากประเทศยิ่งใหญ่ ใดๆทั้งนั้นแต่ภาษาสัญลักษณ์นี้เป็นคำเตือนถึงความกริ้วของพระเจ้าที่จะนำสู่สงครามและการทำลายล้างอย่างใหญ่หลวงของอาณาจักรโลกอันเกิดจากความบาปของมนุษย์ที่ยังไม่ยอมกลับใจ พระเจ้ากำชับผู้เชื่อให้ตื่นตัวและรักษาเสื้อผ้าของตน จุดมุ่งหมายสำคัญของการเทชามที่หกนั้นก็คือการเตือนสติมากกว่าการทำลายนะครับยอห์นได้กล่าวในข้อที่สิบห้าว่านี่แน่ะ เรากำลังมาเหมือนอย่างขโมยคนที่ตื่นอยู่และรักษาเสื้อผ้าของตนไว้ก็เป็นสุขเพราะว่าเขาจะไม่ต้องเดินเปลือยกายให้คนทั้งหลายเห็นสภาพอันน่าอับอาย คำกำชับนี้ไม่ได้เกี่ยวกับการเตรียมตัวเข้าสู่สงครามหรือการหลีกหนีภัยสงครามแต่เป็นการเตือนให้ตระหนักว่าพระคริสต์จะเสด็จมาเหมือนอย่างขโมยคือวันที่ไม่มีใครคาดคิดถึง ในขณะที่เหตุการณ์เลวร้ายลงนั้นพระธรรมวิวรณ์เรียกร้องผู้เชื่อให้ตื่นตัวและรักษาเสื้อผ้านั่นหมายถึงการรักษาชีวิตแห่งความถูกต้องชอบธรรม การต่อสู้กับสถานการณ์เลวร้ายที่ดีที่สุดกลับไม่ใช่การเตรียมอาวุธหรือการลุกขึ้นต่อสู้กับคนชั่ว แต่กลับเป็นการรักษาชีวิตให้ถูกต้องชอบธรรม ไม่ได้หลงไปกับบาปชั่วและเป็นการทำให้ตัวเองรอดพ้นจากความอับอาย ชามที่เจ็ดภัยพิบัติจากลูกเห็บ การเทชามที่เจ็ดนั้นถือเป็นบทสรุปของพระพิโรธโดยเน้นสองสิ่งคือการพิพากษาบาบิโลนเป็นสัญลักษณ์ของกรุงโรมหรือมหาอำนาจของโลก ซึ่งเป็นอิทธิพลหลักที่ทำให้ประชากรทั้งหลายทั่วโลกตกต่ำและหันมาต่อสู้พระเจ้าและการตอบสนองของคนทั้งหลายเหตุเพราะการพิพากษาครั้งใหญ่นี้ การพิพากษาบาบิโลนเริ่มจากทูตสวรรค์องค์ที่เจ็ดเทชามของตนลงไปในอากาศแล้วมีพระสุรเสียงตรัสจากพระวิหารว่าสำเร็จแล้ว เป็นการยืนยันถึงจุดสิ้นสุดหรือความสำเร็จจากการพิพากษาของพระเจ้า พร้อมทั้งการเกิดฟ้าแลบเสียงครืนครืนฟ้าร้องและแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ อันเป็นสัญลักษณ์ของการเสด็จมาปรากฏของพระเจ้า พระเจ้าพิพากษาทั้งมหานครซึ่งอาจจะหมายถึงบาบิโลนให้แยกออกเป็นสามส่วนและเมืองทั้งหลายของนานาประชาชาติซึ่งได้ทำผิดร่วมกับบาบิโลนให้พังทลายลง การล่มสลายนี้มาจากพระพิโรธของพระเจ้าอย่างยุติธรรมนะครับเพราะพระเจ้าทรงจดจำมหานครบาบิโลนพระองค์ทรงให้ถ้วยเหล้าองุ่นแห่งพระพิโรธรุนแรงของพระองค์ตอบแทนคืนแก่นครนั้น เรามาดูบทเรียนจากการเทชามทั้งเจ็ดด้วยกันนะครับว่ามีความหมายอะไรบ้าง ประการแรกเป็นพระพิโรธของพระเจ้าต่อความอยุติธรรมของสังคมโลก จุดสูงสุดของการพิพากษานั้นคือการทำลายมหานครบาบิโลนหรือมหาอำนาจของโลกผู้ที่ทำให้โลกที่พระเจ้าทรงสร้างเป็นมลทินแปดเปื้อนไปด้วยความบาปชั่วนานาประการ อีกทั้งยังข่มเหงธรรมิกชนของพระเจ้าน้ำพระทัยสูงสุดของพระเจ้าไม่ใช่เพียงความรอดส่วนตัวหรือพระพรฝ่ายวัตถุเท่านั้นแต่เป็นการนำแผ่นดินของพระเจ้ากลับสู่โลกประการที่สอง การพิพากษาอย่างยุติธรรมและพระคุณของพระเจ้า การเทชามทั้งเจ็ดทำให้เราเห็นความเข้มงวดความยุติธรรมและการลงโทษหนักของพระเจ้า แต่อีกด้านหนึ่งเรายังมองเห็นพระคุณที่พระเจ้าเปิดโอกาสให้คนหลงผิดคนทำบาปให้มีโอกาสกลับใจใหม่ และที่สำคัญอาจจะทำให้เรามองเห็นเหมือนกับว่าพระเจ้าใจดีกับคนบาปมากมายจนเกินไป ทำให้เราอาจจะรู้สึกว่าพระเจ้าไม่ได้ลงโทษคนบาปอย่างสาสม แต่เมื่อเรามองย้อนไปที่กางเขนของพระคริสต์ที่สามารถชำระความบาปของมนุษย์ได้ ทำให้เราเห็นภาพคล้ายกันนั่นคือพระเมตตาและพระทัยกว้างขวางที่พระองค์ทรงประทานให้กับคนบาปอย่างเราทั้งหลาย ประการที่สาม การเรียกร้องผู้เชื่อให้ตื่นตัวและรักษาเสื้อผ้าของตน ในขณะที่เหตุการณ์ทุกอย่างเลวร้ายลงเกิดภัยสงครามมหานครของโลกกำลังถูกทำลายสิ้นไป สิ่งที่วิวรณ์เรียกร้องจากผู้เชื่อทั้งหลายคือให้พวกเขาตื่นตัวและรักษาเสื้อผ้าของตนนั่นหมายถึงการรักษาชีวิตแห่งความถูกต้องชอบธรรมและการต่อสู้กับสถานการณ์เลวร้ายที่ดีที่สุดกลับไม่ใช่การเตรียมอาวุธหรือการต่อสู้กับคนชั่วแต่กลับเป็นการรักษาชีวิตให้ถูกต้องชอบธรรมไม่ต้องหลงไปกับความบาปชั่วและทำตัวเองให้รอดพ้นจากความอับอาย บทเรียนสำคัญที่เราได้รับจากเรื่องนี้ก็คือการตื่นตัวและไม่ชะล่าใจไม่คิดว่าเราดีพร้อมแล้วหรือไม่คิดว่าเรารอดแล้วเข้มแข็งดีแล้วพร้อมแล้วแต่ในทางกลับกันเราทั้งหลายต่างอยู่ในความกดดันและมีโอกาสหลงไปกับอิทธิพลของโลกได้ทุกเมื่อดังนั้นวิวรณ์จึงตักเตือนไม่ให้เราชะล่าใจแต่ให้เราตระหนักอยู่เสมอว่าพระคริสต์กำลังเสด็จมาเหมือนอย่างขโมยในวันที่ไม่มีใครรู้ไม่มีใครคาดคิดหน้าที่ของเราก็คือตื่นตัวและรักษาชีวิตให้ถูกต้องเสมอไป คุณผู้ฟังครับและในตอนนี้ผมจะขอนำบทสำรวจและใคร่ครวญจากหนังสือบทภาวนาธรรมพลังประจำวัน มาอ่านแบ่งปันให้คุณผู้ฟังฟังร่วมกันนะครับซึ่งมีใจความว่า หลายสิ่งที่กล่าวเป็นในใน จากพระธรรมที่เราอ่านในวันนี้ ล้วนแล้วแต่มุ่งไปที่ใจความหลักเพียงเรื่องเดียวนั่นคือความพ่ายแพ้ของผู้ที่ติดตามสัตว์ร้าย จุดจบของความชั่วร้ายและจุดจบของการทนทุกข์ทรมานของประชากรของพระเจ้า แม่น้ำยูเฟรติสในข้อที่สิบสองนี้เป็นสัญลักษณ์ของเส้นแบ่งเขตแดนของอาณาจักรสัตว์ร้ายซึ่งกันไม่ให้สัตว์ร้ายข้ามมาได้ ดังนั้นการทำให้แม่น้ำยูเฟรติสแห้ง ก็คือจุดเริ่มต้นของการนำความยุติธรรมเข้าไปยังอาณาจักรของสัตว์ร้าย คำว่าวันยิ่งใหญ่ของพระเจ้าในข้อสิบสี่นั้นเป็นสัญลักษณ์ที่สื่อถึงความพ่ายแพ้ครั้งสุดท้าย ส่วนกบเป็นตัวแทนของวิญญาณโสโครกที่ผู้เผยพระวจนะเท็จออกมาเพื่อจะหลอกลวงให้โลกเข้าสู่สงครามยิ่งใหญ่ครั้งสุดท้ายที่เรียกว่าอามาเกดโดน ชามใบสุดท้าย ทำให้เกิดแผ่นดินไหวซ้ำอีกครั้งหนึ่งจากตราดวงที่หก และยังทำให้เกิดภัยพิบัติเดียวกันกับที่เกิดในอพยพอย่างต่อเนื่อง การที่เรื่องราวของอามาเกดโดนเป็นจุดสนใจทั้งในทางศาสนาและในทางที่ทำให้เกิดจินตนาการมากมาย เป็นเรื่องที่ย้อนแย้งกันเพราะมีการกล่าวถึงคำนี้เพียงครั้งเดียวในพระคัมภีร์ การพุ่งความสนใจไปที่อามาเกดโดนในฐานะตัวแทนของการทอดทิ้งและการทำลายล้างโลก ทำให้ละเลยส่วนที่สำคัญของพระธรรมวิวรณ์คือเรื่องของการช่วยกู้ เพราะพระธรรมวิวรณ์ชี้ให้เห็นว่าในที่สุดแล้วจะมีการฟื้นฟูทุกสิ่งที่เป็นสิ่งดีนั่นคือความหวังใจ การรื้อฟื้นขึ้นใหม่ และชัยชนะครั้งสุดท้ายของพระเจ้า คุณผู้ฟังครับ การใช้เรื่องราวจากพระธรรมอพยพในหนังสือพระธรรมวิวรณ์นี้เป็นเครื่องเตือนใจที่ทรงพลังว่าพระเจ้าทรงทำการเพื่อช่วยเหลือประชากรของพระองค์มาแล้วในอดีตอย่างไรและยังทรงกระทำการนั้นอีก ให้เราระลึกถึงช่วงเวลาในชีวิตของเราที่พระเจ้าทรงช่วยปลดปล่อยเราให้พ้นจากความทุกข์ยากลำบาก ขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระพรนั้น คุณผู้ฟังครับมาถึงตอนนี้ผมจะขอนำรายการอำลาจากคุณผู้ฟังไปก่อนด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะครับ ไว้กลับมาพบกันใหม่ในตอนต่อไป สำหรับวันนี้ขอพระเจ้าอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกทุกท่าน สวัสดีครับ
อย่าสร้างธรรมโจรขึ้นในดวงใจ ด้วยว่าไทยนั้นเป็นวิหารสุดท้า พระเจ้าสถิต ประทับภายในนั้นนาท่านอย่าสะสมชั่วร้ายมารยากิเลสตัณหาราคิน อย่าให้ดวงใจท่านเป็นธรรมโจร เกลือกว่าจะโดนพระพิพากษาตัดสิน วิหารดวงใจ ควรไร้บรรดาราคินจงมอบถวายพระคริสต์ผู้มิน ครอบครองด้วยพอพระทัย ท่านไม่รู้หรือว่าร่างกายท่านใส พระโปรดสร้างไว้เป็นวิหารของพระวิญญาณ ซึ่งแสนศักดิ์สิทธิ์ พระคริสต์คอยอภิบาลด้วยพระซื้อท่าน ข้าสูงสุดจำงัน หากเกิดทำโจรขึ้นในดวงใจ ท่านได้ทำลายล้างพระวิหารดุจกัน พระจะทำลายลงพระอาญาท่านพลันจงมอบร่างกายชีวิตวิญญาณ ถวายพระเกียรติพระองค์ ท่านไม่รู้หรือว่าร่างกายท่านใส พระโปรดสร้างไว้เป็นวิหารของพระวิญญาณ ซึ่งแสนศักดิ์สิทธิ์ พระคริสต์คอยอภิบาลด้วยพระซื้อท่าน ข้าสูงสุดจำนั้น หากเกิดทำโจรขึ้นในดวงใจ ท่านได้ทำลายล้างพระวิหารดุจกัน พระจะทำลายลงพระอาญาท่านพลันจงมอบร่างกายชีวิตวิญญาณ ถวายพระเกียรติพระองค์